ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับได้มาเที่ยวอ่าแถวแถวบ้านนะครับ มาถ่ายคลิปวิดีโอนะครับอ่าให้อาจารย์ผอลิกุลนะครับ ท่านเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาท วิชานะครับ ให้กำลังใจนะครับ ในการอ่าต่อสู้บนโลกออนไลน์นะครับ ผมโค้ช Lucas Inter นะครับขอขอบคุณท่านมากนะครับ วันนี้จึงพาท่านอาจารย์ผอลิกุลนะครับ มาดูนะครับอ่าการหาหอยนะครับ การหาหอยริมอ่าชายฝั่งทะเลนะครับ ที่บ้านโค้ชลูกัสเองนะครับครับอ่านี่ก็คือบรรยากาศธรรมชาตินะครับที่รอบบ้านรอบๆอ่าเขตบริเวณบ้านของโค้ชลูกัสนะครับ บ้านของโค้ชลูกัสอยู่ด้านหลังนะครับครับอ่าวันนี้ก็เราทำธุรกิจ อ่าอยู่ที่บ้านนะครับ แต่ธุรกิจของเรานะครับ วันนี้ก็ขยายธุรกิจไปอ่าที่กรุงเทพนะครับ อ่าหนึ่งรหัสนะครับ และก็ไปที่อ่าเยอรมันหนึ่งรหัสนะครับ แล้วก็นอร์เวย์นะครับ เห็นไหมครับเราอยู่อ่าที่ ประเทศไทยนะครับ เราสามารถที่จะหาแนะนำขยายโอกาสทางธุรกิจไปได้ทั่วโลกนะครับ นี่คือออนไลน์นะครับอ่าโลกมันเปลี่ยนนะครับ ถ้าเราไม่ยอมรับกับนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ ยิ่งระบบอ่าของ ไอ ที คอมพิวเตอร์นะครับ โลกออนไลน์นะครับ เราจะล้าหลังนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอ่าเราต้องพัฒนานะครับครับ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากมีเงินมีเวลานะครับ ก็ทักมานะครับ และมาเรียนรู้กับท่านอาจารย์ผอ.ลิกุลนะครับอ่าท่านเก่งมากๆนะครับ ท่านขยายธุรกิจนะครับ ไปถึงอเมริกานะครับ และตอนนี้ผมโค้ช Lucas Inter นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับอ่าผู้นำนะครับจากอเมริกานะครับที่มาร่วมประชุมกันนะครับ กับโค้ชลูกัสในช่วงแปดโมงเช้านะครับ ก็ที่อเมริกาก็คงจะกลางคืนนะครับครับขอขอบคุณมากนะครับ ที่ท่านมาให้วิชาความรู้นะครับอ่าหลายท่านด้วยกันนะครับ ขอขอบคุณนะครับ และก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ธเนศวงศานะครับอ่าที่ให้คำฝันและกำลังใจนะครับ เป็นไฟที่หนุนนำนะครับ ขอขอบคุณท่านอาจารย์ดรต๋องอินเตอร์นะครับ ที่เปิดห้องเรียนรู้ ที เอ็น เอ็น นะครับ อดีตก็ โอ ทู Diamond นะครับครับผมวันนี้โค้ช Lucas Inter นะครับ อยากจะบอกท่านที่สนใจนะครับ อยากมีเงิน อยากมีอิสรภาพทางด้านเวลานะครับ สร้างธุรกิจที่เก็บกินได้อ่าชั่วลูกชั่วหลานแม้แต่เราตายไปแล้วนะครับ เพราะมันเป็น passive income นะครับ ก็หันมาศึกษาออนไลน์นะครับ จะเป็นอะไรก็ได้นะครับ ขอให้เป็นออนไลน์แบบ global นะครับอ่าไม่ต้องทำเองนะครับ ระบบมันจะทำงานให้ครับผมแล้วก็อ่ากดทัก